วันนี้เราก็จะมาเล่นปืนด่านหอสมุดกันนะ อ่าเรามาดูกันดีกว่า ผมก็แค่ยศสี่ขีดเองนะก็ ถ้ากากหรือว่าอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะ คือทำเล่นๆเฉยๆครับ โอ้ตกใจเกือบตกใจอะ โผล่มาอาจจะเอ๋เลย ป่ะ ลุย มันทำอะไรของมัน ดูดูดูไปตุยหลังไปตุยหลัง ฮ่าฮ่ามันโง่จริงๆฮะ เอาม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 าเอาแบบคนโหดเลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่า ลงมาลุยถึงถิ่นเลยนะฮะ โยโยโยโอ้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 ยโอ้ นี่แน่ ไอ้โง่ นี่ ยังไม่ตายเลยนะโอ้อะไรเนี่ย อ่อนจริงเลย เราสาอ่อนแล้วเนี่ยยังจะอ่อนกว่าเราอีกเหรอ เอฟห้าคอมโด โอ้ แม็กใกล้จะหมดแล้วนะฮะ ไม่งั้นคงต้องลุยชวบมีดอย่างเดียว สามสองหนึ่งเปิดอ้าวไม่มี โอ้ โอ้ไม่ไหวจะเคลียร์นะฮะ จะจบแมตช์อยู่แล้วมันยังฆ่าผมไม่ได้เลย โอ้ยระเบิด ทำอะไรเราไม่ได้หรอกอ้าว โอ้ยตายแล้วฮะ ตายแล้ว มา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 ใหม่ อย่างนี้แค่อ่อนให้ทั้งนั้นแหง แหมเล่นไรเล่นไรเจอเจอดีแน่เจอดีแน่ อะไรคะสู้ผมได้เปล่า ลุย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  โอ๊ยมองไม่ทันนะฮะ นี่นมใหญ่บึ้มบึ้มบึ้มเลยโอ้เซ็กซี่มาก เอาละลุย อ่า อย่าบอกนะว่าผมหลุดไม่มันก็ออก ครับ มันออกฮะมันออกมันกากฮะ อ้าวเครื่องผมค้างเลย โอ้ไม่ค้างไม่ค้าง อะไรเนี่ยกดเลยกดเลยทำไมเนี่ย กดกด เดี๋ยวเล่นมีดเลยเดี๋ยวเล่นมีดโชว์เลย กดสิครับ กดกด กด ไม่กดเรา ต้องไปเชิญมาเยอะ อัญเชิญอัญเชิญ โหมันไส้จริงเด็กคนนี้นี่มัน โหเก่งๆผมก็ไม่กลัวหรอกแค่ยัดดอก สู้สีขีดได้เปล่า สู้สีขีดได้เปล่า อะโด โช เวลแค่นี้แต่ไม่ยองให้นะคะ เมียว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 เอามาแล้วมาแล้ว กดเลยกดเลยกดเลยโอ้โหหนีหนีหนีกลัวแค่เห็นชื่อก็คงกลัวแล้วล่ะ เต้นอีวิล จงจำไว้นะครับทุกคน แล้วมันจะไปดังทั่ว YouTube ฮะ ครับ ครับ แม่เรียกแม่เรียก เอาละเอาละ นี่นี่อัดประมาณ สี่ทุ่มครึ่งนะฮะยังไม่ได้นอนเลยฮะ กดหน่อยสิครับมาทำไมเนี่ย มาแล้วไม่กดเดี๋ยวบัด เชิญขึ้นมาเลย โอ้ใครก็ได้มาโปรดประทานให้ผมที รอจน ดูสถิติกันสักก่อนนี่นี่นี่ไม่ยอมแพ้ ไม่มีใครกล้าเข้าเลยเหรอ งงฮะอะไร อ๋อ ช่วยกันเชิญหน่อยฮะช่วยกันเชิญ ช่วยกันเชิญหน่อยสิครับอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น หนึ่งต่อหนึ่ง ปัง ตัวตัวปัง อ่าเดี๋ยวผมก็ปิดฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดนี่ผมปิดนี่เลย เดี๋ยวเปิดให้หมดเลย มาดิ ตัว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  เราก็กากฮะมันบอกมันกากเราก็กากเหมือนกัน เรา อัด คลิปอยู่นะครับ เอ้า ไปฝั่งนู้น กดเลย ครับมาตัวตัวแล้วตัวตัวแล้วแหม ผมก็กากเหมือนกันโธ่คิดว่าเขากากคนเดียวแหมเขาอาจจะโกหกเราก็ได้แต่เราไม่เคยโกหกผมกากผมกาก ไปดูกันกว่า ไหน เจอแล้ว สิ อุ้ยนี่กากเหรอครับ บ้านผมไม่เรียกกากหรอครับ อะไรของคุณอะไรเอ้า เนี่ยผมกากแหม บนนะไม่ชอบล่างนะชอบบน ไป ลุยลุยลุยเอ้าเซอร์รูกันที่ฉัน อ๋อรู้จักผมหรือเปล่ารู้จักผม โอ้ยฆ่าตัวตาย ผมว่างเกินฮะ กลัวระเบิด ไอ้กลัวระเบิดควัน มาดิ อุ้ย เฮดช็อตเลยเจ้าหญิงในสายหมอกนะคะ เออเราอ่อนเราอ่อนโถเนี่ยฆ่าผมเป็นหนึ่งคิวแล้วอะไรเนี่ย บ้านผมเรียกว่าอ่อนแล้วเนี่ย ผมโคตรกากเลยดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิด มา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 เมียวเมียวโอ้ยเอ้าเอ้ยอะไรเนี่ย โกงกันนี่วะ มาเอาใหม่เอาใหม่ สู้ไม่ถอยเว้ย โอ้ ตุ๊ดปะเนี่ยตุ๊ดปะเนี่ย เฮ้ย เอา อ๋อได้ได้ เรากากเออเรากากเดี๋ยวจะโชว์พาความกากให้ดูมาตาต่อไปมา อืมโมโหแล้วโมโห เฮ้ย ให้โมโหเลย ว้าวกระโดดเลยเหรอ ไม่รอดนะฮะ จุ่มเลยจับตุ๋ยจับตุ๋ยนี่ชำแหละชำแหละชำแหละเอา โหดเลย ไม่โหด มั่ว เพื่อ เราไม่หลงกลนายหรอก โห มันนี่มันตุ๊ดจริงๆ อ้าว ว้ายอะไรเนี่ยอืม ยี่มันใส่ ให้บังอาจมา เอาระเบิดควันอ้าวไม่ถึงไม่เอา ติด <laughs> ควายแท้โง่แท้โง่แท้โง่แท้ ใกล้แล้วใกล้แล้วแป๊บนึงแม่ เหลือหนึ่งนาที อ่ะมาแล้วอ่ะหนึ่งนาทีสุดท้ายนะฮะ อือ อะไร นิ่งนิ่งมันนิ่งโหไม่ไหวแล้วลุยเอง มันจะหลอกว่าอ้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 า เออแหมหลอกแหมคิดว่าโง่เหรอ โอ้ยมันโหดมันโหด เฮ้ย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 ขอขออีกสักคิวหนึ่งชนะมันก็ดีอีกครึ่งวิอีกครึ่งวิเร็วเร็วเร็ว ร้อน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  อย่ายอมแพ้ครับอย่ายอมแพ้ เก่งจริงเลยนะแต่แค่นี้อ้าว วิ่งดัก กระโดดฟันมันเลย ไม่ยอมแพ้หรอก ไปไอ้โง่โง่ อ้าว มาฆ่าตัวตายเหนื่อยวายล้อเล่น เอาบ๊ายบาย ครับแล้วก็ จบเกมกันแค่นี้ครับ บ๊ายบาย